สวัสดีครับมื้อนี้วันพฤหัสบดีที่ 25 กันยายน 2568 ครับ นี่คือตลาดนัดโคกระบือบ้านกุดหว้านะครับ อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ต่อไปเป็นคลิปที่สอง คลิปที่สองพระเบิง อันนี้เป็นแองกัสด้วยครับเด้อแองกัสงัวแม่สาวครับเป็นแม่สาวอายุ ปี 3 เดือน นะครับอายุ15 เดือน นะครับนั่งบ่ฮอดปีเครื่องสูงประมาณเมตร 25ขึ้นหางยาวๆ นะครับเป็นแม่สาว แข้งขาดีเสียงก็ดี เสียงดีพร้อมแองกัส โอ้คือเสียงดีใช่เลยหูสั้นซองลองหน้าตาสดใสครับเอางัว15 เดือนครับ15 เดือน เอา15 เดือนเป็นแองกัสล่ำโตดีครับพูดนะครับ เอา23,000 23,000 23,000ตัวเดียวเนาะ โอ้เจ็บ ตัวเดียวเนาะตัวเดียวนี่
ครับตัวเดียวครับ
23,000เบอร์โทรครับ
095
095
856
856
9542
9542
ครับผม
แองกัดในตลาดหาบ่มีดอกตัวเดียวนี่แหละขอบคุณหลายๆครับหอยนงคนโก้
ครับผมครับผม มัน
<laughs> บ้านคุณว่า
ครับ
โทรมาเลยเบอร์นี้ต่อได้
พร้อมส่ง
พร้อมส่ง
ครับผม
ต่อได้คือเก่า
ต่อได้ครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
<laughs> ขอบคุณหลายๆมาทาง อันนี้ห้องเฮาบ่นี่ ของเงิน
ของนุ่ง
อันนี้ก็แม่นบ่
ผู้สาวงัวไทยตัวนี้
โอ้ ได้ลูกมา8 ตัวแล้ว <laughs> งัวหอยน่งเด้อ เดี๋ยวกำลังคุยกันอยู่ครับ ได้ลูกไหมตัวก่อนนี่
3 ตัวหลายตัวเลยเหรอครับ
3หมดแล้วเนาะ3ขึ้นเนาะ
ประมาณ3
อ่างบนลึกดีเด้อประมาณเมตร 30เนาะราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
14,000ห้องไว้ 14,000 แต่ว่ารุดได้หลายอยู่ดอกเพราะว่า
โอ้ 14,000เนาะแม่นี่เนาะ โอ้ลดได้หลาย
ท้อง4 เดือน
อ๋อ
ท้อง 4เดือนครับท้อง4
4 เดือนแล้วบ่
เดือน
โอ้อันที่4เนี่ยเนาะ4 เดือน
เป็นงัวบ้านรอบ้านกุดบ่อเลย
โอ้งัวเลาะแถวบ้านกุดบ่อนาวี